เมว จิรศักดิ์ อึ้ง ทำคำตอบน้องทิกเกอร์ ทำยังไงเวลาที่ลูกโกรธ คำตอบลูกทำพ่อปลื้มมาก ล่าสุดนักร้องระดับตำนานอย่างเมว จิรศักดิ์ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับน้องทิกเกอร์ พร้อมทั้งเผยบทสนทนาที่คนเป็นพ่อฟังแล้วปลื้มใจสุดๆ บทสนทนาหนึ่งระหว่างตอนทานข้าวกับลูก พ่อ ทิกเกอร์ครับ เวลาหนูโกรธหรือทุกข์ หนูจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไงลูก ทิกเกอร์ เวลาผมโกรธหรือผมทุกข์ ผมจะยังไม่ทำอะไรออกมา ผมจะอยู่นิ่งๆ รอให้อารมณ์ขุ่นมัว เศร้าหมองนี้มันผ่านไปก่อน ซึ่งมันจะต้องผ่านไป ผมจะใช้เวลาดูว่า อะไรมันทำให้ผมคิดหรือรู้สึกที่จะพูดอะไรบางอย่างออกมา หรืออะไรมันอยู่เบื้องหลังการที่ผมจะทำอะไรสักอย่าง ซึ่งผมบอกไม่ได้ว่ามันจะคืออะไร แต่ผมเฝ้าดูมัน ผมเป็นผู้สังเกตการณ์จิตใจ ผมก็ไม่รู้ว่าที่ผมทำเนี่ยมันเรียกว่าอะไร แต่ผมทำแบบนี้ครับพ่อ พ่อ เงียบและยิ้ม สิ่งที่ทำอยู่มันคือการมีสติรู้ทันจิตตัวเอง เป็นหลักการสำคัญของการเจริญสติปัฏฐาน ทิกเกอร์ไม่ต้องรู้ก็ได้ว่ามันแปลว่าอะไร สงสารลูกที่ต้องมาฟังคำศัพท์อะไรแบบนี้ แต่ทิกเกอร์ทำถูกแล้วพ่อภูมิใจมาก ทิกเกอร์ไม่เคยรู้เรื่องการเจริญสติมาก่อนเลย แต่เขาทำไปโดยธรรมชาติ แบบนี้เรียกว่า ของเก่าเขามีติดตัวมา รอเวลาที่จะสะกิดให้มีพลังแค่นั้นเองลูกเอ๋ย ตอนนี้หนูสนุกกับโลกไปก่อน เต็มที่เลยครับ รักที่สุด